สวัสดีค่ะ รีวิวงาน pre-order ของลูกค้านะคะ ตัวที่ลงนะคะล่าสุดก็คือเป็นผ้าสีเนื้อลินินเช็คโกนะคะ ตัวแขนเป็นแขนกระดิ่งนะคะ ลายปักตัวนี้คล้ายๆกับงานคอสติสนะคะ ด้านในนะคะเขาจะทำซับในไว้ชั้นหนึ่งนะคะ แต่ด้านหลังไม่มีซับในนะคะ ด้านหลังไม่ปักลายนะคะ ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ มีกระดุมมุก1เม็ดตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ก็ลักษณะลายปัก แบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้แม่ค้า pre-order อยู่ที่ราคา 1,190 บาทค่ะ โปรโมชั่นก็คือฟรีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ สอบถามสั่งซื้อกับแม่ค้าก็คือเบอร์โทร 082-779-8990 นะคะ เสื้อส่วนใหญ่นะคะจะเป็นอกไซส์ 38 ถึง 46 นิ้วนะคะ ส่วน 48 และ 50 จะมีเฉพาะบางรุ่นนะคะ เป็นงาน pre-order นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ เช็คแบบเช็คลายแล้วก็แจ้งไซส์ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลง เป็นลายที่สั่งได้นะคะ ต่อจากรูปนี้นะคะ ลูกค้าลองชมดูนะคะ